ใครที่เทรด Blitz กับ Exnova นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบโดยการใช้ Indicator Fractal 5 นะครับ ผ่านการใช้ทรัพย์สินของ Exnova ที่เป็น Stock Option นะฮะ ได้แก่หุ้น Meta หุ้น Google อะไรประมาณนี้นะครับ มีเพื่อนบอกว่าถ้าเราใช้ Fractal เนี่ยมันค่อนข้างแม่น เป็นอย่างไรเราไปพิสูจน์กัน เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าแอป Exnova เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าที่บอกว่า Fractal 5 เนี่ยมันทำกำไรในเกม Blitz ของ Stock Option ได้หรือเปล่านะครับ อันดับแรกครับเราเลือกทรัพย์สินก่อนนะฮะ วันนี้เราจะมาเลือกครับเป็นทรัพย์สินที่เป็นหุ้นต่างๆนะครับ เป็น Apple Tesla Google Meta แบบนี้นะครับ ผมเลือก Apple แล้วกันนะครับ อัตราการจ่ายอยู่ที่ 77 นะครับสำหรับบัญชี VIP ของผมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยคือ 75 นะฮะ อันนี้ 77 นะครับผมขออนุญาตตั้งค่าตารางการเดินเงินให้มันสอดคล้องกับอัตราจ่ายก่อนนะครับ เราตั้งที่ 77 ครับ เอากำไรต่อไม้ที่ 100 นะครับ ตามนี้นะ ประมาณนี้ครับ ผมใช้ 6 ไม้ครับเพื่อนครับ 6 ไม้ใช้ทุนอยู่ที่ 14,000 นะครับ โอเค พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเซตก่อนนะฮะ 130 นะฮะสำหรับ ไม้แรกของเรานะครับผมเซตไว้ 130 ครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นครับอย่าลืมนะฮะ เราไปที่ Fractal 5 ครับเพื่อนครับ เดี๋ยวลองดูซิว่ามันแม่นจริงหรือเปล่านะ เขาบอกว่าแม่นนะฮะ Fractal 5 ครับ เดี๋ยวลองเทรดขำๆสัก 5 win ดูซิจะรอดหรือเปล่านะฮะ วิธีการครับเพื่อนครับ ถ้าเกิดสัญญาณมันชี้ขึ้นแบบนี้ครับ ภายในแท่งที่ 2 เป็นต้นไปให้ทายสีแดงนะฮะตรงข้ามนะครับ ถ้าเป็นชี้ลูกศรชี้ลงแบบนี้ครับ ตั้งแต่แท่งที่ 2 เป็นต้นไปทายสีเขียวแค่นั้นเองฮะสูตรง่ายๆเลยครับ มันก็คือการดูขึ้นสุดลงสุดเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมรอตาต่อไปแล้วกันนะฮะ ให้มันขึ้นสัญญาณก่อนนะฮะ อันนี้เราใช้บัญชี Apple นะฮะ เป็น Bridge ของ Apple นะฮะ Stock Option นะครับอย่าลองดูครับว่ามาหรือเปล่าฮะ เล่นขำๆสัก 5 win แล้วลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไรครับ แม่นไหมแม่นไหมนะฮะ 5 วิ แต่ถ้าเพื่อนอยากเปลี่ยนเป็นแบบ 10 วิ 15 วิก็ได้นะเพื่อนนะ มันก็อยู่ที่ยิ่งกราฟยิ่งนานเนี่ยมันยิ่งแม่นนะครับแม่นครับ 1 win เรียบร้อยนะครับทำกำไรแล้วนะฮะ อยู่ดีมันก็หายไปเฉยเลยนะครับไม่เป็นไรฮะได้ 1 win แล้วนะครับ รอบนี้ครับเขาบอกให้ทายลงนะครับนี่ฮะสีเขียวนี่นะครับ เอา win ที่ 2 มาไหม ยังขาดทุนอยู่นะครับ แม่นิดเดียวนะฮะ ไม้2เนี่ยเราทายที่ 299 นะเพื่อนนะนี่นะ 299 นะครับช้าๆครับ นี่เราถูก win แรกแล้วนะครับ อันนี้ win ที่ 2 ไม้ที่ 2 ครับ ผมทายลงไปครับ เพราะว่าเขาบอกว่าลงเห็นไหมฮะ ทายลงครับ ยังเสียอยู่นะครับ ยังไม่แม่นครับ ไม้3ฮะ688 ครับ เซตไปที่ 688 มีไหมมีนะครับ เดี๋ยวผมรอแท่งต่อไปแล้วกันแท่งนี้ไม่ทันละนะครับ ตั้งแต่แท่งที่ 2 เป็นต้นไปนะครับ รอไปก่อนฮะ ไม่เป็นไรครับ รอสัญญาณมาก่อนนะฮะ มาแล้ว ผมลุ้นไปครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม win ที่ 3 เรามาไหมเรียบร้อยครับอันนี้ win ที่ 2 นะพูดผิดครับไม้ 3 นะครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวเล่นอีกสัก win นึงแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันยาวนะฮะเอาอีกสัก win นึงแล้วกันนะครับ เอา3 win พอเพื่อนนะครับแล้วไปลอง test ดูนะใครไม่มั่นใจใช้บัญชีทดลองทดสอบก่อนได้นะครับ ผมเซตไม้1ไปครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม Apple Apple นะครับ ขอแถมอีกสักรอบแล้วกันวะ win สุดท้ายแล้วกันนะแถมนี่เลยนี่เลยเขาบอกว่าขึ้นเราก็ทายลงไปเลย เอาโอ้โหเป็นไงเรียบร้อยไหนๆก็ไหนๆบอก5 win กลัวให้ครบ5 win เลยแล้วกันนะครับมันเร็วมันก็ต้องได้นะฮะรออีกทีครับเอา win สุดท้ายละ win สุดท้าย5 win นะครับบอก5 win ต้อง5 win สินี่นะครับ ลุ้นไปก่อนเพื่อนครับไม่ใช่รอบนี้แตกนะงานเข้าอีกนะฮะ ลองดูครับ รอบสุดท้ายครับรอสัญญาณมาครับมาปุ๊บเอาเลยนะ อันนี้ตกลงคือ5 win นะเพื่อนนะ หน้างานครับคิดหน้างานไปเลย ลองดูครับมาไหมมาไหมเก่งไม่กลัวกลัวช้ามาไหม มาไหม ยังไม่เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วจัดไปขึ้นมา ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเรียบร้อย5 win นะครับเพื่อนๆไปลองใช้กันนะฮะไม่มั่นใจใช้บัญชีทดลองทดสอบก่อนได้นะครับ